สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิวมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่หมิวทานประจำจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนชื่อว่า estcera collagen ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่เล็กแล้วก็ดูดซึมไวที่สุดเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาชงแล้วก็มากินพร้อมๆกันเลยค่ะ สีชมพูน่ารักมาก นี่ชงเสร็จแล้วน่าทานมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนระดับไตรเปปไทด์เลยนะคะ ชื่อว่า estcera collagen เป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กแล้วก็ดูดซึมไวมากที่สุดเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากข้าวญี่ปุ่นด้วยนะ ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็นุ่มเด้งเหมือนเติมน้ำให้ผิวเลยหมิวต้องบอกก่อนเลยว่าหมิวเนี่ยไปเจอในเน็ตมาเนาะ แล้วก็เห็นคนแชร์เยอะมากๆเลย ก็เลยสั่งมาลองนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่สองของหมิวแล้วนะ รู้สึกได้เลยว่าทานไปเนี่ยผิวเต่งตึงขึ้น ใสขึ้น พวกฝ้ากระตรงนี้นะคะ ที่เคยมีเนี่ย ก็คือจางลงเยอะมากๆเลย จนเพื่อนๆเนี่ยทักแล้วก็สังเกตได้เลยเนาะ แล้วก็คอลลาเจนตัวเนี้ยทานง่ายมากๆเลย อืม รสชาติคือแบบ หอมหวานไม่คาวนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆ จะมีกลิ่นแบบเบอร์รี่เบาๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มทานคอลลาเจนเนี่ย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ อยากจะให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็คือผิวของหมิวเลยที่ทานคอลลาเจนแค่สองกล่องเท่านั้นนะ ให้ดูแขนเลยว่าแขนกับหน้าก็คือเท่ากันแล้ว เพราะว่าตัวนี้เลย ผิวใสขึ้นมากๆ แล้วก็แต่งหน้าง่ายติดทนด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือรสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆ อยากจะแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสั่งซื้อได้นะคะที่ estcera นะคะ เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อตามลิงก์ที่หมิวให้ไปเลยก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ กับ estcera collagen ค่ะ